อืม
สวัสดีครับ คลิปนี้ทีมงาน POSPOS จะมาสอนวิธีการตั้งค่าเสียงพูดหลังขายสำเร็จนะครับ โดยในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนทั้ง POSPOS บน Windows สิบ นะครับ แล้วก็ POSPOS บน iOS นะครับ โดยบน iOS เนี่ยผมจะใช้เป็น iPad นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ของฝั่ง Windows กันก่อนนะครับ มาถึงฝั่ง Windows เนี่ยเราเข้าแอป POSPOS ให้เรียบร้อยนะครับ เข้ามาหน้าขายอะไรให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ แล้วไปที่หัวข้อตั้งค่าตรงนี้นะครับ เลือกตั้งค่าหน้าขายนะครับ อ่ะพอมีหน้าต่างตั้งค่าหน้าขายเด้งขึ้นมาเนี่ยเราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ มองหาหัวข้อที่ชื่อว่าเสียงชำระเงินสำเร็จนะครับ โดยปกติเนี่ยมันจะติ๊กปิดไว้อย่างนี้นะครับ เราก็ติ๊กเปิดขวาให้มันเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวเลือกเนี่ยก็จะมีอยู่สองตัวเลือกนะครับ ตัวเลือกแรกเนี่ยจะเป็นเสียงค่าเริ่มต้นนะครับ เสียงค่าเริ่มต้นนี้เนี่ยก็จะเป็นเสียงในทำนองของ Siri นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเสียงแบบกำหนดเองนะครับ ซึ่งการกำหนดเองนี้เนี่ยเราสามารถบันทึกเสียงไฟล์ที่เราพูดเองของเรานะครับ เป็นไฟล์เสียงนะครับ แล้วเราก็สามารถบันทึก แล้วก็มาเลือกไฟล์ตัวนี้เนี่ยลงไปใน POSPOS ได้เลยนะครับ พอเราเลือกไฟล์เนี่ยมันก็จะเป็นหลังจากชำระเงินเสร็จเนี่ยมันก็จะเป็นเสียงที่เราพูดนะครับอ่ะแต่ว่าในตัวเลือกนี้เนี่ยผมจะขอเลือกเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็กดบันทึกให้เรียบร้อยนะครับ กดบันทึกแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองขายให้ดูนะครับ แล้วก็ทดสอบเสียงดูนะครับ
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
อ่ะเสียงค่าเริ่มต้นของฝั่ง Windows ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนตั้งค่าบน iOS ที่เป็น iPad นะครับ อ่ะ มาตรงนี้นะครับ เข้าหน้าขายอะไรให้เรียบร้อยเหมือนของฝั่ง Windows เลยนะครับ แล้วก็สังเกตมุมขวาบนนะครับ ที่จะเป็นในลักษณะของไอคอนเมนูเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ กดเปิดขึ้นมาครับ แล้วก็ไปที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับ มองหาหัวข้อที่ชื่อว่าเสียงพูดตอนขายสำเร็จนะครับ กดคลิกเข้าไปครับ อ่ะของฝั่ง iOS เนี่ยจะแตกต่างกับของฝั่ง Windows นิดหน่อยนะครับ ก็คือของฝั่ง iOS เนี่ยจะไม่มีเสียงเป็นที่เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ เราก็จะใช้เราก็จะใช้การบันทึกเสียงของเราในการ เล่นเองนะครับอ่ะ ในกรณีที่คุณลูกค้ายังไม่มีเสียงนะครับ ก็กดบันทึกเสียงตรงนี้นะครับ แล้วเราก็พูดไปได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการจะใช้คำพูดแบบไหนให้ โปรแกรมเนี่ยเล่น หลังหลังขายสำเร็จนะครับ แล้วเราก็กดหยุดอย่างนี้นะครับ มันก็จะขึ้นเป็น list ว่าเรา ได้เพิ่มไปสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตรงจริงๆตรงนี้เนี่ยผมมีเป็นเสียงเริ่มต้นไว้แล้วนะครับ เป็นเสียงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดเล่นให้ดูนะครับ
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
อ่าประมาณนี้นะครับ คุณลูกค้าจะเลือกใช้เสียงไหนเนี่ยก็ติ๊กเปิดเสียงที่จะใช้ไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ติ๊กเปิดสีเขียวไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเข้าหน้าขายไปเทสให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงนะครับ
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการตั้งค่าเสียงหลังจากการขายสำเร็จนะครับ สวัสดีครับ